เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง ไม่หลอกได้ไหมโดยคุณนักเขียน binoculars ตอนที่ 15 นะครับ ถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่า E-Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลองติดต่อสอบถามคุณนักเขียนไปได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ผมตกใจจนทำอะไรไม่ถูกไปชั่วขณะฤทธิ์แอลกอฮอล์ทำให้สมองมึนงงและการตัดสินใจช้าลง ได้แต่มองหน้าผู้ชายทั้งสองคนสลับกันไปมา วินคงเห็นอาการแปลกๆของผมเลยลดไฟฉายลงแล้วมานั่งข้างๆบนโซฟา เขาไม่เห็นอาชิ เมื่อก่อนผมเคยคิดว่าต้องมีใครสักคนบนโลกนี้ที่เป็นเหมือนกับผม แต่ผ่านมา10 กว่าปีแล้วตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุที่ผมตายแล้วฟื้นขึ้นมาได้ ก็ยังไม่เคยเจอคนคนนั้นเลย ผมถึงเลือกที่จะไม่เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง เพราะคนปกติคงไม่เชื่อเรื่องผีสางเหนือธรรมชาติพวกนี้ ดีไม่ดีอาจถูกจับไปทำพิธีไล่ผีไม่ก็ส่งโรงพยาบาลจิตเวช ผมพยายามทำตัวกลมกลืนไปกับทุกคนมาตลอด แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าลึกๆแล้วผมก็อยากให้มีคนเป็นสักคนที่เข้าใจและเห็นสิ่งที่ผมเห็น แม่ผมเคยบอกว่าตอนผมเกิดหลวงพ่อที่วัดแถวบ้านเราก็เป็นคนตั้งชื่อให้ ท่านเห็นไฝที่มุมปากของผมก็ทักว่าตำแหน่งไฝนี้ดีมาก เป็นคนโชคดีมีมูลตั้งแต่เกิด อนาคตดวงชะตาอาจถึงฆาต แต่ก็จะแคล้วคลาด ให้ชื่อเหนือดวงก็แล้วกัน และนั่นคือที่มาของชื่อผม ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าหลังเกิดเรื่องพ่อกับแม่ผมจะศรัทธาท่านมากขึ้นขนาดไหน ทุกวันนี้ก็ช่วยบริจาคทั้งเงินและแรงงานช่วยสร้างศาลาวัดหลังใหม่อยู่ หรือว่า เมามากจนพูดคนเดียวได้ หนุ่มฝรั่งอย่างวินย่อมเชื่อในวิทยาศาสตร์มากกว่าอยู่แล้ว พอเห็นผมนั่งนิ่งไม่ตอบคำถามเลยสรุปเอาแบบนั้น โล่งไป อาชีขยับไปนั่งที่โซฟาเดี่ยวตัวเล็ก ปล่อยให้วินป้อนน้ำเปล่าและเอาผ้าขนหนูชุบน้ำมาเช็ดหน้าและตามลำตัวเพื่อให้ผมนอนหลับได้สบายขึ้น เรายังไม่สนิทกันขนาดที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าสะอาดๆให้ วินเลยทำแค่นั้น แต่ผมก็รู้สึกโอเคขึ้นมากแล้ว จะปล่อยให้นอนโซฟา ตื่นมาก็คงเมื่อยน่าดู เอาไงดีนะ ผมที่แกล้งหลับตาและทำตัวเหมือนคนเมามากจนคอพับไปเรียบร้อย รู้สึกระแวงหลังยังไงชอบกล อยากลืมตาขึ้นมาดูว่าอาชีทำหน้ายังไงอยู่ แต่ก็กลัววินจับได้ว่าไม่ได้หลับจริง เสียงฝีเท้าขยับเคลื่อนไหว วินน่าจะเดินไปทางห้องนอน ผมแอบหรี่ตามองก็เจออาชีกำลังมองตามไปทางนั้นเหมือนกัน เขาคงจับตาดูวินเงียบๆมาตลอด วินกลับมาพร้อมผ้าห่มและคลุมมาลงมาตัวผมตั้งแต่อกจนถึงเท้า เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจดูแลคนเมา เขาออกจากห้องไปเงียบๆตอนเกือบตี 2พอได้ยินเสียงประตูห้องปิด ผมก็ลืมตาขึ้นมาทันที อยากเห็นปฏิกิริยาของอาชีว่ารู้สึกยังไงกับวิน ตอนพี่อิดมาที่ห้องนี้ครั้งแรกอาชีไม่ชอบใจเลย ไม่รู้ว่าพอเป็นวินแล้วจะเหมือนกันไหม แกล้งหลับได้เนียนมากเหนือ ก็กลัวเขารู้ว่าเราคุยกับอาชีนี่ ดีแล้วนะที่ไม่เห็นนะ ได้บทคนเมาช่วยไว้แท้ๆ ไม่งั้นคงต้องอธิบายอีกยาวว่าคุยกับใครอ่ะ เขาดูชอบเหนือนะ เฮ้ย ไม่ใช่ละ แค่เพื่อนร่วมงานกันเฉยๆ สนิทกันเหมือนไอ้เฮงไง ไม่เหมือน เหมือน เชื่อเราสิว่าไม่เหมือนน่ะ เหนือหลับตาอยู่นะ จะรู้ได้ยังไงว่าเขามองเหนือด้วยสายตาแบบไหน ลองนึกภาพสิ ถ้าเฮงเป็นคนมาส่งเหนือ จะดูแลดีขนาดนี้ไหม ไม่ มันคงโยนเราไว้บนโซฟาแล้วก็นอนบนพื้นข้างๆกันนี่แหละ เราหัวเราะออกมาพร้อมกัน ผมยอมรับอยู่ในใจว่าวินดีกับผมมากเกินไปนิดนึงจริงๆ ตั้งแต่ที่เขาช่วยเหนือที่พัทยาแล้ว ถ้าไม่คิดอะไรจะนั่งเฝ้าที่โรงพยาบาลจนเช้าเหรอ ง่วงแล้วว่า ไม่คุยละไปนอนดีกว่า ผมหนีความจริงที่เจ้าผีตัวโตพูดกรอกหูไม่หยุด รีบเข้าไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วล้มตัวลงนอนบนเตียง กว่าจะได้นอนจริงๆจังๆก็รู้สึกเหนื่อยจนตาจะปิดอยู่แล้ว วินถึงบ้านหรือยังนะ เช้าวันจันทร์ผมมาทำงานด้วยจิตใจที่ปลอดโปร่ง เรื่องราววุ่นวายทั้งคนทั้งผีที่ออฟฟิศสามารถเคลียร์ไปได้เรียบร้อยแล้ว ผมจึงมีสมาธิจดจ่อกับการทำงานในตำแหน่งใหม่ โดยไม่มีพี่เอ๋ยอยู่ด้วยเป็นสัปดาห์แรก ส่วนวินก็ย้ายไปนั่งตำแหน่งซุปทีมอเมริกาแล้ว เวลาที่นอกเหนือจากการทำงานในแต่ละวัน ผมจึงทุ่มเทให้กับการสืบคดีของอาชีอย่างเต็มที่ ย้อนไปเมื่อ6 ปีก่อนตอนที่อาชีเสียชีวิต ผมรู้จักเพื่อนสนิทในคณะว่าร่างของเขาถูกพบในรถยนต์ส่วนตัวที่จอดทิ้งเอาไว้ริมทางที่เปลี่ยวร้าง ตามเนื้อตัวไม่มีบาดแผลหรือร่องรอยการต่อสู้ใดๆ ทรัพย์สินมีค่าก็อยู่ครบทุกชิ้น สาเหตุของการเสียชีวิตในเบื้องต้นที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสรุปก็คือ อาชีจอดรถนอนโดยปิดกระจกทุกบานและสตาร์ทเครื่องยนต์เปิดแอร์เอาไว้ทำให้สมองขาดออกซิเจน ส่วนมูลเหตุจูงใจเนื่องจากผู้เสียชีวิตไม่ได้ทิ้งจดหมายสั่งเสียเอาไว้ในที่เกิดเหตุ เมื่อสอบถามจากเพื่อนๆทั้ง3คนที่ออกไปกินดื่มด้วยกันในคืนนั้น ก็พบว่าทุกคนให้ข้อมูลตรงกันทั้งหมด อาชีทะเลาะกับแฟนหนุ่มที่เดินทางไปเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อน เขาโดนบอกเลิกจนเสียใจมาก และตัดสินใจฆ่าตัวตายด้วยวิธีดังกล่าว พ่อกับแม่ของอาชีไม่เคยรู้เรื่องลูกชายเป็นเกย์มาก่อน พวกเขาไม่รู้จักผม แต่รู้จักเพื่อนทั้ง3คนนั้นของลูกมาตั้งแต่สมัยอาชีเรียนมัธยม ทำให้ทั้งคู่เชื่อเรื่องราวที่ไอ้เพื่อนเลวพวกนั้นแต่งขึ้นมา และไม่ติดใจสงสัยใดๆ ส่วนผมที่มารู้เรื่องการตายของอาชีทีหลัง ก็ได้รับรู้ข้อมูลจากเพื่อนๆที่คณะเพียงว่าเขาฆ่าตัวตาย ไม่รู้รายละเอียดอะไรจากครอบครัวของอาชีไปมากกว่านั้น ครั้งแรกที่ผมได้ฟังเรื่องทั้งหมดนี้จากอาชีเมื่อเดือนก่อน ผมโมโหจนควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ความรู้สึกมากมายประดังเข้ามาทั้งโกรธแค้น เศร้า เสียใจ ผิดหวัง และสะเทือนใจที่คนดีๆอย่างแฟนเก่าผมต้องมาเจอเรื่องเหี้ยๆแบบนี้ คนพวกนั้นมันหลอกอาชิ ใช้ความสนิทสนมมาทำร้ายจนเพื่อนถึงแก่ชีวิต แถมยังโกหกกับตำรวจและพ่อแม่ของเพื่อนอย่างหน้าด้านๆโยนความผิดมาให้ผมผู้ไม่รู้ไอ้โหนอีเหน่จนถูกครอบครัวของอาชิเข้าใจผิดมาตลอด งานศพก็มาแค่วันเดียวแล้วหายเข้ากลีบเมฆไปหมดทั้ง3คน วันนั้นนะผมร้องไห้อย่างบ้าคลั่ง เพราะสงสารอาชิ สงสารชะตาชีวิตของรักแรก ที่จบลงอย่างเลวร้ายที่สุด จนอาชิต้องกอดปลอบอยู่หลายชั่วโมง เขาบอกว่ามันผ่านไปนานมากจนทำใจยอมรับได้แล้ว สิ่งที่ต้องการในตอนนี้คือให้คนผิดรับสารภาพกับพ่อแม่ของเขา อยากให้พวกท่านได้รู้ว่าลูกชายสุดที่รักไม่ได้ฆ่าตัวตาย อยากรู้ว่าแม่ยังสบายดีไหม เพราะตรอมใจจากการเสียชีวิตของลูกชายคนเดียวจนทนอยู่เมืองไทยต่อไปไม่ได้ ผู้ชายคนนี้ผ่านความโกรธแค้นและความเสียใจมาอย่างหนักหน่วง รู้ทั้งรู้ว่าพวกมันโกหกคนที่เขารัก แต่ก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลย เพราะคนตายพูดไม่ได้ ผมเชื่อว่าอาชีกับผมถูกกำหนดให้กลับมาพบกันอีกครั้ง และผมจะต้องช่วยเขาคลี่คลายเรื่องราวทั้งหมดให้สำเร็จ บริษัทนักสืบที่เอเฮงให้เบอร์ติดต่อมาเริ่มทำงานมาพักหนึ่งแล้ว สิ่งแรกที่พวกเขาทำก็คือ การตามหาเพื่อนของอาชีทั้ง3คนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ให้เจอ ปัจจุบันพวกมันแยกย้ายกันไปหมดแล้ว บางคนเปลี่ยนชื่อนามสกุลทำให้ตามหาตัวได้ยากขึ้นไปอีก และที่น่าสงสัยก็คือ หลังทำเรื่องชั่วจนอาชีตาย ผู้ชาย3คนนี้ก็ไม่เคยติดต่อกันอีกเลย ผ่านมาหลายสัปดาห์ระหว่างที่ผมวุ่นวายอยู่กับเรื่องส่วนตัวและช่วยคุณเตย ทีมนักสืบก็หาเบอร์ติดต่อและที่อยู่ปัจจุบันของพวกมันมาได้ครบ ทุกคนเลยด้วย และก็ถึงเวลาที่ผมต้องจัดการต่อสักที วันเสาร์นี้ผมตั้งใจว่าจะไปหา1ใน3คนร้ายที่บ้าน เพราะโทรติดต่อไปกี่ทีก็ไม่มีคนรับสาย จากที่อยู่ของมันแถวนั้นเป็นย่านชานเมืองของกรุงเทพ ที่สามารถเดินทางไปด้วยแท็กซี่ นอกจากอาชีพที่จะไปกับผมแล้วก็กำลังคิดว่าจะลองชวนไอเฮงไปด้วยอีกคน ไม่รู้มันจะว่างหรือเปล่า เหนือ เหนือ ฮะ ว่าไงวิน ผมกำลังอยู่บนรถตู้ของบริษัทที่เดินทางจาก Head Office ไปยังท่าเรือแหลมฉบัง วันนี้ผมกับวินถูกส่งไปดูงานที่ออฟฟิศแหลมฉบังแบบไปเช้าเย็นกลับ เพื่อแนะนำตัวกับแผนกต่างๆที่พวกเราต้องประสานงานด้วยในฐานะ supervisor คนใหม่ของสองทีมอย่างเป็นทางการ ใจลอยไปไหนอะเรียกก็ไม่ตอบ โทษทีนะ คิดอะไรนิดหน่อยอะเรื่องงานเหรอ เปล่า เรื่องคนใกล้ตัวนะ เรื่องคุณอิดเหรอ เขามายุ่งกับเหนืออีกหรือเปล่า ถ้าหูผมไม่ฝาดน้ำเสียงที่วินใช้ดูแปลกกว่าปกติ โทนเสียงที่นุ่มนวลเป็นพิเศษ ไหนจะท่าทางเป็นห่วงเป็นใยนั่นอีกหรือว่า เรื่องที่อาชิบอกจะเป็นความจริง ผมสลัดความคิดเข้าข้างตัวเองทิ้งไป ยังคงเชื่อว่าเขาห่วงใยกันแบบเพื่อน เกือบทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเราต่างก็งานยุ่ง และวินก็ไม่ได้มากินข้าวกับผมและเฮงเลย เพิ่งมีวันนี้ที่ได้ออกมาข้างนอกกัน2คน แถมยังเป็นการออกต่างจังหวัดในวันศุกร์ที่รถติดสาหัสอีก เวลาว่างในรถจึงเหลือเฟือพอที่จะให้นั่งคุยเล่นกันได้ ไม่มายุ่งอะไรเลย น่าจะเคลียร์กันรู้เรื่องแล้ว โดนบอกเลิก แถมคืนแหวนมั่น คนอย่างพี่อิดคงไม่เสียเวลามาง้อผมอีกหรอก อย่างนั้น ตอนนี้เหนือก็โสดแล้วสิ ใช่ คือว่า แต่ตอนนี้ผมยังไม่ว่างคิดเรื่องอื่นหรอกนะ มีเรื่องด่วนต้องจัดการก่อนนะ เหรอ เรื่องอะไรล่ะ ลองเล่าให้ฟังบ้างได้มะ เผื่อผมช่วยเหนือได้ เอาละก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 15 นะครับ แม่เป็นไงกันบ้างตอนนี้ รู้หรอกนะว่าทุกคนเชียร์วินอยู่ใช่ไหมล่ะ เออเชียร์ไปเหอะไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ อ่านคอมเมนต์เฉยๆนะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณได้เขียน binoculars ด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณได้เขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ จะเบล
สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง ยัง กินข้าวยัง ยัง อาบน้ำยัง ยัง จะนอนยัง ยัง ดูคลิปยัง ยัง กดไลค์ยัง ยัง กด sub ยัง ยัง กดดิ่งยัง ยัง จะกดยัง ยัง เออไม่ต้องกด